เป็นไรอะริวเป็นไรอะ
กูแค่หงุดหงิดไม่ชอบโกรธเวลาที่กูเห็นมึงอยู่กับไอ้อะตอมแต่กูไม่ได้อยากงี่เง่า
ใจเย็นก่อนนะมึงมึงฟังกูนะกูเลือกมึงกูเลือกมึงแล้วไงมึงไม่ต้องพยายามทำอะไรทั้งนั้นนะแล้วมึงก็ไม่ต้องช่วยกูมากไปกว่านี้แค่เป็นมึงที่อยู่กับกูอะก็พอแล้ว
ขอบคุณนะที่มึงเลือกกู
One two three กูจะ rebound กูจะสู้เพื่อชีวิตกูไม่มีพรุ่งนี้เช้าค่ำคืนมืดมิดกูได้ชื่อว่า me down I play the one that you will be proud กูจะ rebound.